บทที่สอง องค์การธุรกิจ บทที่สองมีเนื้อหาอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ มีด้วยกันเจ็ดเนื้อ เจ็ดหัวข้อนะคะ หัวข้อแรก ความหมายขององค์การทางธุรกิจ สอง ประเภทของธุรกิจ สาม เจ้าของคนเดียว สี่ ห้างหุ้นส่วน ห้า บริษัท หก สหกรณ์ เจ็ด รัฐวิสาหกิจ มาดูหัวข้อแรกกันนะคะ หัวข้อแรกความหมายขององค์การทางธุรกิจ องค์การทางธุรกิจหมายถึงองค์การที่ประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การจัดการจัดจำหน่าย การบริการ โดยมีการนำทรัพยากรที่มีอยู่ มาผสมผสานอย่างมีระบบ มีระเบียบตามกฎเกณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และให้บรรลุผลประโยชน์ตามเป้าหมายของธุรกิจ มาดูหัวข้อถัดไปกันนะคะ รูปแบบองค์การธุรกิจ มีเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน บริษัท สหกรณ์ รัฐวิสาหกิจ โดยทั่วไปในห้ารูปแบบนี้ ในหกรูปแบบนี้นะคะ ที่เราเจอกันเนี่ย เราจะเจอรูปแบบแรกเนี่ยเยอะที่สุดนะคะ นั่นก็คือเจ้าของคนเดียวนั่นเองค่ะ เราจะเห็นมากมายหลากหลายเลยนะคะ เจ้าของคนเดียวนะคะ เป็นที่นิยมใน ในหกรูปแบบด้วยกันนี้นะคะ เรามาดูข้อดีของธุรกิจเจ้าของคนเดียวกันนะคะ ธุรกิจเจ้าของคนเดียวจัดตั้งได้ง่าย กำไรที่ได้จากการดำเนินงานไม่ต้องแบ่งปันใคร เป็นของเจ้าของคนเดียวเลยค่ะ มีความคล่องตัวในการดำเนินงานสูง กฎหมายและข้อกำหนดต่างๆมีน้อย เก็บความลับของธุรกิจได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะคะ ข้อเสียของธุรกิจเจ้าของคนเดียว เงินทุนในการดำเนินงานมีอยู่อย่างจำกัดไม่มากนัก ต้องรับผิดชอบหนี้สินของกิจการไม่จำกัดจำนวน มีข้อจำกัดในเรื่องความรู้ความสามารถของเจ้าของธุรกิจ ไม่มีความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจ เรามาดูหัวข้อที่สองกันนะคะ ห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนเป็นสัญญาหรือข้อตกลงของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อจะทำการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อแสวงหากำไรร่วมกัน ห้างหุ้นส่วนแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญ และห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญ สามารถใช้ด้วยกันในสองรูปแบบ ก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญธรรมดาไม่ได้จดเป็นนิติบุคคล กับห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลก็คือจดทะเบียนตามกฎหมายนั่นเอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด แบ่งหุ้นส่วนเป็นสองประเภท หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดกับไม่จำกัดความรับผิด หุ้นส่วนแรกที่จำกัดความรับผิดจะไม่มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการห้างหุ้นส่วนเลย ส่วนหุ้นส่วนที่มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการห้างหุ้นส่วนก็คือหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ มาดูการจดทะเบียนนิติบุคคลกันนะคะ การจดทะเบียนนิติบุคคลของห้างหุ้นส่วน ก็จะใช้ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนนำหน้านะคะ ชื่อและที่อยู่ของผู้เป็นหุ้นส่วน นี่คือข้อมูลที่ต้องใช้ในการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะ สถานที่ตั้งของห้างหุ้นส่วน วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วน ต้องมีการระบุวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนให้ชัดเจนค่ะ ถ้าเกินจากวัตถุประสงค์ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะ สิทธิและหน้าที่ของหุ้นส่วนแต่ละคน จำนวนเงินทุนของหุ้นส่วนแต่ละคน การจัดสรรกำไรและขาดทุน ตราสำคัญของหุ้นส่วน ถ้าในกรุงเทพจะจดทะเบียนนิติบุคคลที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนั่นเองค่ะ มาดูหัวข้อถัดไปกันนะคะ ประโยชน์ของห้างหุ้นส่วน มีประโยชน์ก็คือไม่ถูกฟ้องล้มละลาย แต่ต้องชำระหนี้จนกว่าจะหมดนะคะ เสียภาษีแบบนิติบุคคล ได้รับความน่าเชื่อถือ สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศ มาดูนะคะ การเลิกกิจการห้างหุ้นส่วน การเลิกกิจการห้างหุ้นส่วน มีการกำหนดอายุของการดำเนินกิจการไว้ในสัญญา เมื่อครบสัญญาก็ถือว่าเลิกโดยปริยาย เมื่อหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งบอกเลิกกิจการ โดยจะต้องแจ้งให้หุ้นส่วนคนอื่นทราบไม่น้อยกว่า หก เดือน ก่อนสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีของหุ้นส่วนนั้น ก็ถือว่าเป็นการเลิกกิจการด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งตาย ล้มละลาย หรือเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถ ห้างหุ้นส่วนนั้นก็ถือว่าเลิกกิจการโดยปริยายเหมือนกันค่ะ และศาลสั่งให้เลิกกิจการไม่ว่าจะเนื่องจากสาเหตุใดก็ตาม กิจการนั้นก็ถือว่าต้องสิ้นสุดค่ะ ข้อดีของห้างหุ้นส่วนมีอะไรบ้าง มาดูนะคะ ข้อดีของห้างของธุรกิจห้างหุ้นส่วน การจัดตั้งทำได้ง่ายนะคะ ความสามารถในการหาทุนมีมากกว่าเจ้าของคนเดียว ผลกำไรของกิจการจะต้องมีการแบ่งตามส่วนที่ได้ตกลงไว้ตอนจดทะเบียน การรวบรวมความรู้ความสามารถจะมีมากกว่าเจ้าของคนเดียว มีข้อดีก็มีข้อเสีย ข้อเสียของธุรกิจหุ้นส่วน รับผิดชอบหนี้สินแบบไม่จำกัดจำนวน ขาดความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจ ดังเหตุผลที่ได้พูดมาแล้ว ปัญหาความขัดแย้งจะมีมากกว่าธุรกิจเจ้าของคนเดียว สามารถถอนตัวได้ยาก เพราะมีกฎหมายกำหนดไว้ มาดูนะคะ หัวข้อที่สาม ก็คือรูปแบบของบริษัท บริษัทนะคะ ผู้ก่อการตั้งมีตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปร่วมกันทำหนังสือบริคณห์สนธิ คุณสมบัติของผู้ก่อตั้งเป็นบุคคลธรรมดาจะเป็นนิติบุคคลไม่ได้ มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป และสามารถลงลายมือลายมือชื่อในคำขอจดทะเบียนและเอกสารประกอบได้ด้วยตนเอง การเข้าชื่อซื้อหุ้นครบตามจำนวนหุ้นทั้งหมดที่บริษัทจะจดทะเบียน จะต้องจองซื้ออย่างน้อยคนละหนึ่งหุ้น มูลค่าหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้า บาท ไม่มีการกำหนดทุนจดทะเบียนขั้นต่ำ ต้องจัดให้มีผู้เข้าซื้อผู้ต้องจัดให้มีผู้เข้าชื่อซื้อหุ้นทั้งหมดเสร็จก่อนจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท การประชุมจัดตั้งบริษัท แนวทางการจัดทำวาระการประชุม สามารถอ่านรายละเอียดได้ในหัวข้อการการประชุมจัดตั้งบริษัท ซื้อหุ้น มอบกิจการให้แก่กรรมการ การมอบกิจกิจการทั้งปวงให้แก่กรรมการบริษัท การบริหารจะเป็นในรูปของกรรมการนะคะ กรรมการเรียกชื่อให้ผู้เข้าชื่อซื้อหุ้นใช้เงินค่าหุ้น คณะกรรมการเรียกเก็บค่าหุ้นจากผู้เข้าชื่อซื้อหุ้น โดยขั้นต่ำผู้ซื้อหุ้นแต่ละคนจะต้องชำระค่าหุ้นอย่างน้อยร้อยละ ยี่สิบห้า ของมูลค่าหุ้นนั้น ใบจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทจะต้องติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนในที่ทำการค้าค่ะ ตัวอย่างบริษัทจำกัดและบริษัทมหาชน บริษัทจำกัด เช่นนะคะ บริษัทดันมิลจำกัดนะคะ เราจะเห็นว่ามีคำว่าบริษัทนำหน้านะคะ ตามหลังด้วยคำว่าจำกัด บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทมหาชนได้แก่บริษัท ซี พี ออ จำกัด วงเล็บมหาชน สิ่งที่เพิ่มมาข้างหลังก็คือคำว่าวงเล็บมหาชนนั่นเองค่ะ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด วงเล็บมหาชน บริษัทแสนสิริจำกัด วงเล็บมหาชนค่ะ การเลิกกิจการบริษัท ข้อบังคับของบริษัทมีการระบุกรณีการเลิกกิจการไว้ ถ้าเกิดกรณีดังกล่าว จะต้องเลิกกิจการตามข้อบังคับนั้น เมื่อมีมติของที่ประชุมให้เลิกกิจการ เมื่อบริษัทล้มละลาย เมื่อมีคำสั่งศาล ข้อดีของบริษัท ข้อดีของบริษัทนะคะ ผู้ถือหุ้นรับผิดชอบในหนี้สินแบบจำกัดจำนวนตามมูลค่าที่ลงทุนไว้ มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการสามารถซื้อขายโอนเปลี่ยนมือหุ้นได้ การขยายกิจการทำได้ง่าย เพราะเป็นที่น่าเชื่อถือมากกว่าธุรกิจเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน บริหารงานในรูปแบบของคณะกรรมการ มีข้อดีนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ การสรุปความแตกต่างของรูปแบบธุรกิจในแต่ละประเภทกันนะคะ จะเป็นตารางสรุปที่ทำให้ดูง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ รายละเอียดนะคะ อยู่ตามคอลัมน์ที่เราเห็นเลยสีแดงนะคะ เราดูหัวข้อตามนี้เลยนะคะ เจ้าของคนเดียว ห้างส่วนสามัญ ห้างส่วนนิติบุคคล และก็บริษัท จำนวนผู้ก่อตั้งนะคะ ของเจ้าของคนเดียวก็คือมีเจ้าของแค่เพียงคนเดียว ห้างส่วนสามัญ ห้างส่วนนิติบุคคลก็คือตั้งแต่สองคนขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนบริษัทก็คือสามคนขึ้นไป ผู้บริหารงานเจ้าของคนเดียวก็คือเจ้าของ ส่วนหุ้นส่วนห้างส่วนสามัญก็คือหุ้นส่วนทั้งหมดนะคะ ห้างส่วนสามัญนิติบุคคลก็คือหุ้นส่วนผู้จัดการ บริษัทนะคะก็คือในรูปของกรรมการ การรับผิดชอบหนี้สิน เจ้าของคนเดียวรับผิดชอบแบบไม่จำกัดจำนวนนะคะ ห้างส่วนสามัญก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ จะมีการจำกัดความรับผิดชอบหนี้สินนะคะ และผู้เป็นกรรมการบริหารของหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดจำนวน ก็จะจะจะรับผิดชอบแบบไม่จำกัดจำนวนด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในรูปของบริษัทนะคะ รับผิดชอบจำกัดตามจำนวนหุ้นที่ลงทุนไป การเสียภาษี การเสียภาษีเจ้าของคนเดียวและห้างส่วนสามัญเสียแบบบุคคลธรรมดาหรืออัตราก้าวหน้า แต่ถ้าเป็นห้างส่วนสามัญนิติบุคคลและบริษัทจะจดทะเบียนแบบเอ่อจะเสียภาษีแบบนิติบุคคล แบบอัตราคงที่ค่ะ ภาระหน้าที่ในการจัดทำบัญชีเจ้าของคนเดียวและห้างส่วนสามัญไม่มีหน้าที่ในการทำบัญชีส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นห้างส่วนสามัญนิติบุคคลและบริษัทที่เป็นในรูปของนิติบุคคล จะต้องทำบัญชีและส่งงบการเงินให้กับหน่วยงานราชการค่ะ ความน่าเชื่อถือ ในรูปแบบเจ้าของคนเดียวและห้างส่วนสามัญ มีความน่าเชื่อถือต่ำกว่า ห้างส่วนสามัญนิติบุคคล ส่วนห้างส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะ ก็มีความน่าเชื่อถือแบบปานกลาง บริษัทก็จะสูงสุดเลยค่ะ การหาแหล่งเงินทุนเจ้าของคนเดียวหายากกว่าในรูปแบบอื่นนะคะ ที่หาเงินทุนง่ายที่สุดก็คือในรูปแบบของบริษัทนั่นเองค่ะ อำนาจของผู้ประกอบการถ้าเป็นเจ้าของคนเดียว เจ้าของมีอำนาจสูงมากเลยค่ะ ไม่ไม่ต้องปรึกษาใครสามารถตัดสินใจได้เลย ห้างหุ้นส่วน สามัญก็ค่อนข้างมากนะคะห้างส่วนสามัญนิติบุคคลน้อยนะคะ บริษัทขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ สหกรณ์ก็คือคณะบุคคลซึ่งร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประเภทของสหกรณ์มีดังนี้ค่ะ สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์บริการ สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ประมง สหกรณ์นิคม สหกรณ์เกษตรก็จะเกี่ยวกับพวกการเกษตร สหกรณ์บริการก็เช่นนะคะ การให้บริการรถแท็กซี่ หรือสหกรณ์บริการรถแท็กซี่นั่นเองค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นสหกรณ์ที่เราเห็นเยอะมันมากที่สุดเลยนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นต้นนะคะ สหกรณ์ร้านค้าหลายหน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะตามโรงเรียนนะคะ เอ่อ ก็จะมีสหกรณ์ร้านค้าก็มีการลงทุนซื้อหุ้นเพื่อเอาเงินมาลงทุนในการจำหน่ายสินค้านั่นเองค่ะ สหกรณ์ประมงก็เกี่ยวกับสัตว์น้ำ นะคะ น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม สหกรณ์นิคมก็เกี่ยวกับที่ดินค่ะ มาดูข้อดีของสหกรณ์กันนะคะ ข้อดีของสหกรณ์ก็คือลดการเอาเปรียบ ส่งเสริมกลุ่มบุคคลที่มีอาชีพเดียวกัน สร้างอำนาจในการต่อรองนะคะ นี่คือข้อดีของสหกรณ์ มาดูข้อเสียกันนะคะ ข้อเสียเงินทุนมีหวังจำกัด สมาชิกขาดความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ ขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือรัฐวิสาหกิจค่ะ รัฐวิสาหกิจ หมายถึง องค์การของรัฐบาล หรือหน่วยงานธุรกิจของรัฐบาล หรือบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลใดๆ ที่ดำเนินกิจกรรมธุรกิจทั้งในด้านอุตสาหกรรม กสิกรรม และการพาณิชย์ที่ส่วนราชการหรือองค์การของรัฐ หรือหน่วยงานธุรกิจของรัฐบาล มีทุนร่วมอยู่เกินกว่าร้อยละห้าสิบ หรือเป็นเจ้าของทุนทั้งหมด และควบคุมการดำเนินการกิจกรรมนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ มาดูวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจกันนะคะ เพื่อ กระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ต่างๆ ให้ประชาชนได้รับความสะดวก เพื่อระดมเงินทุนหารายได้เข้าสู่ภาครัฐ ป้องกันการเอารัดเอาเปรียบค่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนั่นเองค่ะ บทที่สองจบลงแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูทำ worksheet หรือแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะคะ กันสักนิดหนึ่งนะคะ มีด้วยกันเจ็ดข้อค่ะ ให้ท่านอธิบายถึงความหมายขององค์การทางธุรกิจ ประเภทของธุรกิจ เจ้าของคนเดียว ห้างส่วน บริษัท สหกรณ์ รัฐวิสาหกิจ ลองทำดูนะคะ เป็นการทบทวนค่ะ ถ้าสงสัยหรือติดปัญหาสามารถสอบถามได้ตามช่องทางดังนี้เลยนะคะ อีเมล ไลน์ เฟซบุ๊ก ค่ะ สำหรับบทที่สองขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ